อันหนึ่งไม่เชื่อ
ไป
นายตัดกรรไกรตัดอยู่ไหน
มันยังงงเลยว่าอะไร
กรรไกร กรรไกรอ่ะ
โห
เดี๋ยวเจ๊เขาไปญี่ปุ่นไง
อันนี้มองมาสองอัน
ไปเลย ตัดเลยครับ
ตัดเลยครับพี่
เจ๊เขาไปญี่ปุ่นไปวันไหนอะพี่
ไม่รู้
เดี๋ยวมันก็รู้พี่เดี๋ยวมันเห็นปั๊บมันก็รู้เลย
อันนี้ต้องตีโฟม
ยังไม่มาเลยเนี่ย
เน็ตเหมือนท่าทางนะโอ้ยอยากรีวิวสัก baby ski jacket baby ski เราเหลือเยอะปะ
มาละ เบบี้เหรอ เรือมัน8 ลูกแค่นี้
ต้องเหลือน้อยนี่
เรื่อยๆพี่
ลูกค้า party dress นะคะ
เฮ้มา ละ
party dress
อุ้ยไม่กิบ
ลูกละ 4,000 ซื้อ2ลด 500
ใส่ของคอเขาวะนั่น ฮะ
บอก โอ้โห อะไรวะเนี่ย
งานแต่งโอ้โหแสบตา
แม่ใหม่อีกแล้ว
แสบตามาก
อ๋อ นี่คืออะไรอ่ะ มันเป็นกระดุมนะคะ กระดุมนะคะพี่ ไอ้กล้องนี้พี่ติดปะกดยัง เป็นกระดุมนะคะ ลูกค้าหนูคงไม่ได้ติดนะ
อันนี้แขวนไม่ได้หรอก
น่าจะยาก เป็นลูกไม้ทั้งตัวเนาะ เขาเรียกอะไรลูกไม้ฝรั่งเศสเหรอลูกค้า
นี่ มาช่วยเจฟังนี่
หางยาวมาก
คนพี่มานี่
เอ้ยเอาลากยาวหางให้ลูกค้าดูสิ
มาช่วยพี่เปิ้ลนะเดี๋ยวพี่จะไปช่วยดูพี่นะ
กลางเลยดิ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบชุดแต่งงานนะพี่นะ ดูจากข้างๆนะคะ หางยาวกล้องเห็นป่ะไม่รู้
มา ไปเดี๋ยวถอยดึงถอยหน่อย
ถอยกล้องเหรอ
ถอยหน่อยถอยหน่อย
เอ็งก็ถอยกล้องไปดิ
ถอยก่อนก็ได้
ลูกค้าเห็นชัดเนาะ
โอเคชัด
ตรงนี้เสียงมันกล้องอยู่ได้อยู่ไม่ต้องใส่ไมค์ก็ได้แล้วเนี่ย ฮะ
ชัด ชัด
party dress นะคะลูกค้า เดี๋ยวหนูถอยกล้องให้ เพราะว่า ชุดมันจะแบบยาวอลังการมาก
จะเอาสิ เปิดคอไปเลยเห็นปุ่มปันเลย วันแท้ไง
นะคะ เป็นลูกไม้แล้วก็เป็นลูกไม้แบบ ลูกไม้เขาเรียกอะไร เป็นปักเลื่อม ลูกไม้นะคะ มีข้อป้องแล้วก็มุก
ขาน้องขาเจ้าทรายได้
ยาวมาก
ชุดเนี้ยขาเจ้าทรายได้อ่ะเจ้าทรายเจ้าทราย
อะไร พูดอะไร
โอ้มันแห่เลยสวยอะพี่ไม่กิบเลย
นะ มันลากยาวนะคะ อันนี้คือใส่แบบข้างๆนะพี่นะ
พี่ใส่เลยพี่ใส่เลย ใส่ได้
ค่ะ
เดี๋ยวคิดเอง
อ๋อ หางถอดได้ ถอดออกมาเลย ไม่เป็นไรมันเป็นก็ นี่ลูกค้า อันนี้หางของเขานะคะ หางแบบหางถอดได้ มีหางแบบเก็บด้วย
เก็บหางเก็บอะไรได้ด้วย
เก็บไว้ก่อน
เอาพี่สวมนี่พี่สวมนี่
เฮ้ยสวมไม่ได้
สวยนะ
ใส่ไม่ได้ นะคะ ตัวนี้สวยมาก น่าจะเป็นชุดแต่งงานแหละ
ไปไหนอะ
อ้าว แขวนกันใหญ่เลย
แขวนไม่ได้หรอก
มันแขวนยากนิดนึงนะพี่เนาะ ชุด party dress
แขวนไม่ได้ต้องโชยได้อย่างเดียวนี่ไงใส่หุ่นพี่ใส่หุ่น
ใส่หุ่นได้ไหมใส่หุ่นได้
นี่ไง
นี่ป้าติโอ้โห
โอ้ เอาไปอินเดียใช่ปะตุ้งตุ้งตุ้งนี่พี่ดู
เดี๋ยว โอ้โหอันนี้มีโอ้โหสุ่ม โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้โหพี่มองแล้วพี่ผมมองข้างนอก <laughs> มองไม่เห็นเลย
หน้ามืดเลยลูกค้า
หน้ามืดเลย
เดี๋ยวกระเถอะคอย
มอง
party dress นะหนูเปิดแล้วนะ
มึงจ้องพวกเหนือแล้วมึงมองไปข้างหน้า
ตัวนี้เป็นสีส้มสะท้อนแสงนิดนึงหุยหาจัดดาวอะ
เมื่อหน้ามืดเลยบอกให้สวยมาก
ทำอะไรไอ้แป๊ะ
มึงช่วยมาด้วย
นะหนูเปิด party dress ละ
อันนี้ไม่อันนี้แขวนปะอันนี้
คนขายเฉพาะกลุ่มจริงๆนะคะ
ใส่หุ่นปะไฟไทยลูก
ตัวนี้งานเซ็กซี่ตัวนี้ใส่เป็นแบบกลางคืนได้นะคะเป็นแบบลักษณะเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ gala dinner ลูกค้าตัวนี้โชว์แผ่นหลังนะคะ โชว์แผ่นหลังนะสีดำเซ็กซี่มาก จะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบนี้คอถ่วงแล้วเว้าหลังนะ
ตัวนี้แขวนไม่อยู่
ตัวนี้เซ็กซี่มากลูกค้า
มีดำ ดูไม่คลิปเลยไฟหอยเยอะมาก
สวยมากเป็นลูกไม้ทั้งตัวลูกค้า สีขาวลูกไม้ทั้งตัวสวยมากนะคะตัวนี้ป้ายห้อยนะคะมีโครงด้วยสายอยู่ตรงนี้ นะคะอะไหล่นี่
อ๋ออันนี้รู้แล้วล่ะ
กระดุมติดเรียบร้อย สวยมากลูกค้า
เฮ้ยดึงไม่ได้เหรอพี่
สวยมากๆนะคะเป็นลูกไม้ทั้งตัวเลย สวยมากค่ะ
อะไรวะ เอาอันนี้มันทำไมมันเป็น
อะไรอ่ะเป็นสองชิ้นไง อันนี้คือเป็นแม็กจาก ในห้างเพราะฉะนั้นตัวนี้ยังไม่ได้ใส่แน่นอนนะคะเดี๋ยวต้องมีเครื่องกดแล้วก็จะหลุดออกมาเป็น2ชิ้นนะคะลูกค้าเสื้อบนนะคะเป็นขอบลูกไม้แล้วก็อันนี้เป็นกระโปรงนะคะเขาใส่เครื่องอันนี้มันแบบกันขโมย
อ๋อ อะไรนะ
อันนี้เป็นกันขโมยอันนี้คือแบบ
อ๋อ เรา เอาข้างบนไปก็
มือหนึ่งแน่นอน
โอ้ยแบรนด์อะไรอ่านไม่ออกแต่ลูกค้าอ่านออกรู้อยู่
อะไรเนี่ย ลูกค้าตัวนี้ปักเลื่อมนะคะโอ้โห ตัวนี้เป็นปักเลื่อม
พี่เอา 15มาเลี่ยพี่
คอป้องอ้อย ใช่
เดี๋ยวมันหลอนนะพี่มันจะเข้า
มีคอป้องอ้อยครบหมดทุกอันแล้วก็ยังไม่แตกเลยนะคะคือของใหม่เนี่ยถ้าเป็นของเก่านะหยิบขึ้นมางานปักเลื่อมอ่ะมันจะต้องหลุด
ได้ยุ่ยหมดเลย
มันจะต้องแบบร่วงปุ๊บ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 อันนี้ไม่เลยตัวนี้ปักเลื่อมแพงค่ะ
ไม่กริบไม่กริบ
ปักเลื่อมข้างล่างเป็นชีฟองสวยมาก
ดูสีฟ้า
ว้า ว
ไอ้หมวกโอ้ยหมวกเนี่ย
อันนี้เป็นสีดำเข็มขัดอยู่นี่นะคะเข็มขัดอยู่นี่
หมวกไม่ได้มาใส่หมวกก็พอดีเลยเนี่ย
ไม่เอามา ตัวนี้เป็นงานผ้าแก้วค่ะ เป็นมินิเดรสสวยมาก
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้
ซาซามาอีกแล้ว
โห ว้าย ร่วงหมด
ซาซามาอีกแล้วลูกค้า ก็พาเจ้าชายได้เลยเนี่ยใส่ปั๊บ เจ้าชายสู้ไอ้เจ้าชายเจ้าชายไอ้เจ้าสาว พูดอย่างนะพี่เจ้าสาว
เจ้าชายค่ะเจ้าชาย
เจ้าไม่ ผู้หญิงอ่ะ
นี่มีเจ้าสาวละ
เจ้าสาวเออ
อ่ะลูกค้า
โอ้ยสวยนะ
อ่ะ ประมาณนี้นะคะ
ไม่คลิป
ใหม่มาก ยาวเป็นหางยาวเหมือนกันข้างในมีสุ่มนะคะลูกค้าอันนี้ให้ดูจากข้างๆเนาะ ว่าสุ่มมันหางยาวนะคะ
ไม่กิบครับลูกค้า
เห็นเปล่าไม่รู้
อย่าเพิ่งโทรมานะครับ
นี่นะหางยาวนะนี่ในส่วนของข้างหน้านะคะหนูหันข้างนะคะลูกค้าหันข้างเพื่อให้พี่เห็น
ลีอยู่ ใส่คนในนี้ด้วย
อ่ะไป โอ้ย
ไม่ใช่
มันหนักอ่ะ
ใส่ไม่ได้แล้วใส่ไม่เป็น
แม่ดูสิ
ไม่เป็นไว้ก่อน สวยอ่ะอันนี้นี่ซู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  โอ้โห
เฟิร์สมาใส่สิลูก
เปิดดูนู่น
เฟิร์สมาใส่สิ
นี่
กระสอบละ 4,000 พี่
โอ้คุ้มจัด
สดเลยนะใส่ไม่ได้หรอ
แฟนได้ยังแฟน
สวยมากลูกค้า จะบอกว่าคุ้มแน่นอน ตัวนี้เป็นลินินปักนะคะ ลินินปัก
เป็นชั้นๆเลยชั้นผ้านี่
เออเป็นชั้นผ้า ตัวนี้ติดกับอะไรอ่ะ
อะไรอะพี่อันนี้ติ๊กกับอะไรอะ
อันนี้ติดกับอะไรอ่ะ
อันนี้น่าจะเจ้าชายสองอันนี้มั้ง
ผมเหรอ
เจ้าฟาวอะ
อย่างนี้เหรอลูกค้า หรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
เอากลับบ้าน
มันจะยากนิดนึงนะคะในส่วนของ party dress แต่หนูเปิดแล้วนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะบอกเลยว่าไม่อยากเปิดเลย
ว้า
สวยมากเรียบๆสวยมาก
แบบหุ่นดีมากเลยเนี่ยใช่
เฮ้ยตัวนี้เก๋ลูกค้าอันนี้คุณลูกค้าไปขายแพงได้เลยนี่ มันเป็น silk นะคะ
เออมัน
silk สวยมากตัวนี้มันจะฮารุฮารา
สั่นเหมือนจีนเลย เขาใส่
เป็นสีทองค่ะตัวนี้เป็นเชือกข้างในจอแบบว่าเซ็กซี่โชว์หลังนะคะ งานไขว้หลัง นี่ ไขว้หลังอย่างนี้ข้างหน้าเป็น silk dress หน้าสั้นหลังยาวจ้ะสวยมากตัวนี้ อันนี้งานเป็นแบบกากเพชรนะคะสายสปาเกตตี้กากเพชร ลูกค้างานแพงเลยนะเนี่ย ตัวนี้เป็นงานกากเพชรนะคะเหมือนเป็นเนื้อแบบเพชรๆอะ ใส่แล้วเล่นไฟมาก
โอ้อันนี้ชุดมันพี่เนี่ย
เอาไปใช้ของมันเหรอ
ใช่ป่ะชุดของมันป่ะ นี่ชุดของมันเนี่ย
ไม่รู้ว่าจับเพชรไม่เป็นอ่ะ
นี่
สวยมากดู
ที่ เออเนี่ยชุดของมัน
พี่
หา
ต้องใส่หุ่นดีเนี่ยลูกค้าปักเลื่อมเนี่ยป้องนี่แบบเต็มมาก ไขว้นะคะไขว้โชว์หลัง
มันแบบดีมาก
มีปักเลื่อมตรงเอวด้วย
เอาพอยัง
เรามีหุ่นอีกปะ
เนี่ย หุ่นหมดแล้วหุ่นหมด
หุ่นมาแล้ว ใส่ไงวะ
แล้วมา
โอ้ยนี่เนี่ยลูกค้าคอแล้วนี่ป้องหลัง เว้าเอวตัวนี้สวยมากนะ ใส่ยังไงวะ อย่างนี้ นี่จะเป็นอย่างนี้ใส่แขน
จะบอกว่าอันนี้ปีกข้างขาว
นี่อย่างนี้ลูกค้าแล้วก็เอว
ใช่ป่ะพี่ อันนี้ปีกข้างขาวป่ะใช่ป่ะ
ไม่รู้ใส่ไง
นี่ไง เฮ้ยปีกข้างขาวกระโปรง
แล้วมันก็จะเป็นเอวอย่างนี้แล้วข้างหลังก็เว้าเอวอย่างนี้โชว์หลังลูกค้าสวยมากนะตัวเนี้ย สวยมากนะ มันเห็นเป็นทรงเปล่าวะ
เห็น
สวยมาก
สวย
เป็นเลื่อมนะคะเลื่อมข้างหลังโชว์ข้างหลังหลังเปลือย
ยังไม่เล็บเลยยังไม่รุดเลย
สวยมาก ป้องเต็ม
ไม่ เฮ้ไม่คิดปลาอ่อน
สวยมาก
สีฟ้าเรื่องอารามเลย
ลูกค้ามันงานเขาดีมากนะคะป้ายฟ้า เนี่ยดูดิ เนี่ย
งานเขาใหม่มากนะ
งานแบบอลังการทั้งนั้นเลยอ่ะงานแบบดูแพงอะค่ะตัวนี้เป็นซับ2ชั้นนะคะ คือนอกจากขายงาน party dress แล้วขายลูกค้าที่แบบ fine dining เนาะกินกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไง
ได้เลยช่วงนี้ออกงานเยอะนะคะ คนแต่งงานกันเยอะมาก นี่ลูกค้าไซส์ใหญ่ก็มีเห็นไหมอันนี้ไหล่เฉียงค่ะ ไซส์ใหญ่ก็มี สวยมากแขวนได้ไม่เยอะนะพี่หนูมีหุ่นน้อย
อันนี้โบ
นี่ตัวนี้ mini dress
ไม่ใช่โบละ ไม่ใช่ละ
มีแขน
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
โอ้
ซี
โอ้ อันนี้ชุดนอนไม่ได้นอนหรอ
ไม่รู้ว่าดิพี่
ใส่หลังงานแต่ง
อ๋อ
นี่ค่ะลูกค้านะคะลูกค้านี่ลูกค้าเป็นงานไขว้นะคะ เนื้อคล้ายๆเนื้อ คล้ายๆเนื้อผ้าไหมหรอประมาณนั้นนะพี่ นะคะสวยมาก
นี่ไงเรียบร้อย
สวยมาก
ดูดิสวยมาก
ตัวนี้สวยมาก
ลูกไม้อะลูกไม้ข้างบน
แม่แขวนไม่ได้เยอะนะ
ข้างล่างเป็น ชีฟอง
เราไม่ได้มีหุ่นสำหรับ ไอเนี้ยเนาะ
มันจะมีชุดมันอะชุดมันหาย
ใช่ ลูกค้าไปจับคู่นะบางกลัวมันแบบ
เป็นชุดนี่
งงอะเนี่ยเป็นเดทมา เป็นชุดมาอ่ะ
หาชุดไม่เจอ
งงๆหน่อยนะ นี่สีดำงานไฟ สวยเหมือนกัน
ที่ว่าพี่ลืม
โอ้โหโสภาปักเลื่อมแม่ เอาจริงๆนะหนูว่านะพี่ถ้ากระสอบปักเลื่อมอย่างเดียวอ่ะ 8,000 พี่ได้งานพวกนี้ไปอ่ะเต็มเลย
คุมจัด
ก็คุ้มแล้วนะคะ คุ้มแล้วนะมันใหม่มาก ใหม่มากเลย
ดูดิ ใหม่ไม่ใหม่ดูที่เท้าก่อน
ใหม่มาก เออใช่ใหม่ไม่ใหม่ดูสีขาวก่อน โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยมาอีกแล้วแต่งงาน
ไหนอะอยู่ไหนอะ
มันเป็นชั้นอะโส
น่าคือโอ้โหหนัก
หน้าสั้นหลังยาว ชุดแต่งงานมันแบบ
หนักอือเลยอะ
ลูกค้ามันแบบลากหางยาวเนาะ
หนักมากผมปล่อยเลยนะ
นี่ โสภาถือหางไป
พี่ยกไหวไหม
ให้ลูกค้าดูหางนี่มันเป็นอย่างนี้นะในส่วนของข้างๆนะคะ
พี่ทายหน่อยพี่ทายหน่อย
นี่ข้างหน้า
ผมมองไม่เห็น
นี่นะข้างๆลูกค้าหนัก หนักจริงไปไวแล้วนะ
เออ
เดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอย่างนั้นนะสองคน
ค่อยๆดู
อ๋อมันเป็นชุดมันเหรอ ลูกค้า
เนี่ย
ถึงว่า อันนี้มีด้วยเหรอ
อันไหนก็ได้
ไหลเฉียงนะคะสีม่วง
เนี่ยสีชมพูอ่ะไม่กิบเลยอ่ะ
แล้วพวกเราเนี่ย ไม่ถนัดสายด้วยนะมีลูกค้าจัดกันไม่เป็น มีแต่ผู้ชายที่นี่
หาผู้หญิงอยู่ คนที่เก่งๆอ่ะ
โอ๊ย โอ๊ย อะไรวะนี่ อันนี้เกี่ยวคอนะ
อะไรโอ้ พันข้อ
พันคอ
น้อยใจ
พันยากอ่ะ
เวลาน้อยใจอะไรก็ได้เลย
นี่ลูกค้า
ตุย
ปรับได้นะคะในส่วนของคอมันจะมีที่เกี่ยวปรับได้ อยู่ทุกเม็ดสวยมากอันนี้สีส้มโอรสค่ะ มีผ่าหน้า
โอ้ย
นี่ใส่ออกงานได้เลยนะพี่นะ
เป็ดอลังการ
ตัวหนึ่งถ้าเช่าก็หลายพันละ ดู
เป็ดอลังการ
ลูกค้าที่เปิดร้านเช่านะลูกค้าแนะนำเลยนะคะกระสอบหนึ่งคุ้มแน่นอน คุ้มแน่เบาๆอย่างนี้ก็มีแบบใส่แบบดินเนอร์กลางคืนอะไรอย่างเงี้ยฉ่ำๆอันนี้ลูกไม้ทั้งตัวเลยนะคะ
นี่ไฟ
ไอ้หนูเห็นเป็นมือหนึ่งหลายตัวนะเนี่ย
นี่ไฟ
สีกรมนะคะลูกค้า
ไฟ
สีกรมเห็นไหมวิ่งวับวิ่งวับเลย
อันนี้ลืมอีกแล้ว อิสโก้ป่ะนี่อิสโก้
กลางไปเลยค่าเหนื่อยนะ
ยกกลางอย่างนี้เลย
กระสอบเดียวก็เหนื่อยลูกค้าตัวนี้น่ารักจังเลย F ค่ะสวยมาก เหงาปะ เหงาเลยฮะ
เงา ไม่มีเงาดิ
ไม่มีเหงา ลูกค้าใครเอาบอกนะ วันนี้ตอบช้าแอดมินไม่สบาย ส่งกำลังใจให้แอดมินจ้า
สีชมพูอะสวย
ไปละเหนื่อยลูกค้า อ่ะอันนี้เว้าพุงเหรอเว้าพุงเหรอ ใส่เป็นเกาะอกอย่างนี้นะคะสีเขียวแบบเขียว ปิงไหมครับ มันจะออกเลื่อมๆนิดนึงเฮ้ยโสภาทำงานโอ้ไปนู่นเฉย โสภาทำงานอันนี้หลังควายโชว์ไปก่อนเลยพี่เหนื่อยละ เหงื่อแตก เบาๆอย่างนี้ก็มีอันลังนี้ก็มีนะคะเบาๆก็มี นี่ชุดราตรีฉ่ำ ใส่ยังไงก่อน แม่ใส่ยังไงนี่ แล้วคือ ไม่ได้ออกงานกับเขาอะไม่รู้ว่ามันใส่ยังไง
อะไรรองเท้าน่ารักวะ รองเท้าน้องเฟิร์สน่ารักวะพอได้เปล่า
ใส่ยังไงวะ
น้องเฟิร์ส
อ๋อ ได้แล้ว แบบนี้เหรอ แม่หนูใส่ไม่เป็นอ่ะ อายว่ะลูกค้าแบบนี้เปล่าวะ
โทรศัพท์ไม่รู้อยู่ไหน
น้องใส่ไม่เป็นจริงๆนะพี่หนูก็งงๆว่าไหนข้างหน้าข้างหลัง
โทรศัพท์ไม่รู้อยู่ไหนแล้วเนี่ย
น้องใส่ไม่เป็น อันนี้เป็นโบติดตรงนี้ได้นะคะห่างยาวเดี๋ยวดิทีละคน ตอนนี้เป็นโบติดข้างหลังนะพี่นะมันจะมีที่แป๊กนะคะ สีม่วงแล้วก็เป็นปักเลื่อมตรงนี้คอป้องนิดหน่อย อันนี้อะไร อันนี้สีกรมมันห้านะคะตรงนี้เป็นลายลูกไม้ ลูกไม้ปัก เบาๆข้างในเป็นซับสองชั้น
สุดยอดของดีก็ต้องเป็นโกดัง
สวยมากอันนี้สีเขียวแบบไฮโซไฮโซลูกค้า
อ่านยัง
ตบด้วยลูกไม้ตัวสุดท้ายสีดำ ป้ายฟ้า โอ้นี่ลูกไม้ปักเหมือนกันลูกค้าค่ะ เห็นเนื้อผ้าไหม โสภาเห็นเนื้อผ้าไหมคะ
ช้าช้า ช้าช้า
ช้าๆออก
โอเคเห็น
เห็นเนาะ
เห็น
แบบนี้นะอ่ะป้ายฟ้าขอป้ายค่ะ อุ้ยไปค่ะลูกค้าไปดู ลูกค้าน้องสวยมาก party dress นี่คนขายเฉพาะกลุ่มจริงๆนะ มันจะออกอะไรบ้างพี่ต้องแบบลุ้นได้เลยอ่ะเพราะว่าอันนี้นี่คือหนู ดูดิ นี่มาเป็นเซ็ตเจ้าหญิงแต่งงานแล้วห่างยาวปื่อเลยนะ
นูน
ห่างยาวปื่อเลยจ้ะ นะ
ไปถึงศาลเจ้าเลย
โอเคใครรับแจ้งได้เลยนะคะตัวนี้เป็นป้ายสีฟ้านะคะขอบคุณค่ะ